วันนี้ได้รับความเมตตา จาก เจ้าพระคุณสมเด็จ พระวรรณรัตน์เจ้าคณะใหญ่ธรรมยุทธ์ ได้ให้ความเมตตา มอบผ้าไตรทั้งสามไตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนให้กับ คุณโยม พ่อนัดมุกดา โดยผู้อัญเชิญผ้าไตรคือวัดอาวุธ ที่ได้อัญเชิญผ้าไตรของเจ้าคุณสมเด็จมาในวันนี้ ได้ หลวงพ่ออุทัยตัวจะถามว่า จะ เป็นฝ่ายเรียนหรือฝ่ายปฏิบัติ อาตมาภาพก็เลือกเอาเป็นฝ่ายปฏิบัติ ถ้าไปปฏิบัติหลวงพ่อทุกวันท่านจะไล่เข้าป่า ไปเข้าไปในป่า ไปหาพุทโธอย่างนี้ ไปอยู่ในป่าช้าเกือบทุกวัน นะหลวงพ่อจะไล่เข้าไป ไปเข้าอยู่ในถ้ำ อันนี้ในฐานะที่ ออก จากคุณพ่อคุณแม่หลายสิบปี นะก็ได้ยอมอาศัย การยอมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โดยการเริ่มแรกได้เจอหนังสือฉบับหนึ่ง เราเกิดปฏิปทานศูนย์กลาง คือหนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือพิมพ์ของ หลวงปู่กว้าง นะก็เลยเกิดปฏิปทานยิ่งยวด เราเลยอยากดีทาที่ว่าเราจะอยู่แบบนี้หรือในชีวิต นะก็เลยออกวิเวกออกนี้จากคุณโยมพ่อแม่ไป แต่ก็ไปเจอ นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ยืนรออยู่ที่วัดธรรมฟ้าโจลี ก็เลยไปขอความเมตตาจากท่าน ท อาตมาภาพก็ได้ โดนโยม นะโดนทุบโดนตี เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป นะโดนการซักต่อครูบาอาจารย์ นะยอมจิตยอมใจนะแล้วหลังจากนั้น ถ้าพระลูกพระลูกเณรมาอยู่ อาตมาภาพก็มีความ รู้น้อยก็ไม่สามารถจะ ให้คำ บอกคำสอนต่อลูกพระเณรได้มากก็ อาศัยว่าสามเณร ลูกพระลูกเณรถ้าอยากมีความรู้หลวงพ่อก็จะส่ง ไปวัดสุทัศน์จินดา นะแล้วก็ไปอยู่ที่วัดอาวุธปีนี้ก็ได้เป็นสามเณรเปรียญธรรม5ประโยคและ3ประโยคในปีนี้ วันนี้ก็ ขอลูกพระลูกเณรผู้มีความรู้ที่เราเรียนมา ให้อาหารใจโยมก็ได้อาหารกาย เรียบร้อยแล้ว อาหารกายคือก๋วยจั๊บเนาะเป็นอาหารกายคงอีกไม่นานหรอกนะอีกไม่นานใจพอหลวงพ่อแสดงมากก็ความรู้ยังน้อยอยู่ก็ให้ผู้มีความรู้ก็แสดงเพื่อเป็นอาหารใจเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตโดยอาศัยธรรมะในการครองธรรมขออาราธนาพุทธาลูกเณรพระมหาคุณกิจ เปลี่ยนธรรม7ประโยคให้ปรารภธรรมเพื่อให้โยมเป็นแนวทางในการปฏิบัติเป็นลำดับต่อไปพอเวลาสมควร อาราธนานิมนต์
ขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านพระครูคุณสารสัมปัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์จรูญคุณากโร ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอพิมายธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดป่าคุณสัมปันนารามอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา และพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ ที่เคารพทุกรูป และขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกันแสดงออกถึงความเป็นผู้มีน้ำใจอันดีงาม มาร่วมในการสวดพระอภิธรรมศพ คุณพ่อนัทมุกดา ซึ่งเป็นโยมบิดาของ ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อจรูญคุณากโรของเรา ที่ท่านได้ล่วงลับดับขัน ไปแล้ว สมดังคำกรที่ว่า อันความตายชายนาลีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องวายตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว ความตายนี้มีได้ทุกคนทุกท่าน ไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะไหนเสมอภาค หมดทุกคน ดังคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสไว้ให้พวกเราทุกคนทุกท่าน ได้พินิจพิจารณาอยู่เป็นประจำ เหมือนอภิณหปัจจเวก ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถที่จะล่วงพ้นจากความตายไปได้ จริงแท้แน่นอนแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านก็ยังเสด็จดับขันธปรินิพพาน ภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่าตายเหมือนกัน แม้องค์สมเด็จพระบรมศาสดายังตาย แล้วเราทุกคนทุกท่านก็ต้องมีความตายเป็นธรรมดา แต่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ ทรงให้เราได้พิจารณาความตายเป็นธรรมดาก็จริง แต่ความตายนี้ เราทั้งหลายก็ควรนำมาพินิจพิจารณาเป็นข้ออรรถข้อธรรมทำให้เราได้ดวงตาเห็นธรรม เช่นวันนี้เราทั้งหลาย มีคุณพ่อนักมุกดาที่อยู่ต่อหน้าของพวกเราทุกคนทุกท่าน ได้เป็นสักขีพยานในความตายที่เป็นสัจธรรมความเป็นจริงที่ทุกคนหนีไม่พ้น เราทั้งหลายเอาคุณพ่อนักมุกดาเป็นตัวอย่าง ที่ท่านได้ผ่านมาท่านได้ดำรงตน ในความเป็นบุคคลที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกได้ทำหน้าที่ของตนเองได้สมบูรณ์แบบจนได้มีลูกที่ดีอย่างเช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกคนทุกท่านนี่ก็ถือว่า ท่านเป็นลูกที่ดีเพราะมีพ่อดี เป็นเครื่องชี้ให้เราได้เห็นแล้วก็เห็นสัจธรรมความเป็นจริงที่อยู่ต่อหน้า ของเราทุกคนทุกท่าน ที่เมื่อกี้พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ท่านได้ชักผ้าบังสุกุลอนิจจาวัฏสังขาราเป็นต้น แปลถอดใจความว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ สังขารคือร่างกาย ไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเป็นธรรมดาเป็นสัจธรรมที่เราทั้งหลายควรได้พินิจพิจารณาตายแล้วอย่าให้เปล่าประโยชน์ตายแล้วให้เกิดเป็นประโยชน์ ประโยชน์ในที่นี้คือได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นธรรมอย่างไรเห็นธรรมว่าโอ๋หนอชีวิตของเราเกิดขึ้นมาแล้วมีความตายเป็นธรรมดาแต่ก่อนตายเราได้มีคุณงามความดีได้มีบุญกุศลอะไรบ้างหรือเปล่า ได้มีธรรมะ คืออาหารจิตใจที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าอาหารคือจิตใจนั้นเป็นเรื่องสำคัญอาหารกายเรามีแล้วแต่อาหารใจเราได้มีอาหารใจหรือเปล่าในแต่ละวี่แต่ละวันเรามีแต่อาหารกายอาหารใจล่ะอาหารใจคือสิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่ดีต่อใจนั้นมีบ้างหรือเปล่าในแต่ละวันหรือว่ามีแต่อาหารที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์เป็นโทษต่อจิตใจวันนี้เราได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมได้มาสั่งสมบุญกุศล ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมคืออาหารของจิตใจเป็นแสงทองส่องชีวิตของเราก็ว่าได้ ดังคำกรที่ท่านว่าธรรมะคือแสงทองส่องชีวิตธรรมะช่วยชี้ทิศให้ผ่องใส ธรรมะช่วยชี้ทางสร้างชีวิตให้ผ่องใส ธรรมะคือแสงทองส่องชีวิตช่วยดวงจิตให้สูงค่าธรรมะช่วยชีวิตให้พัฒนาธรรมะช่วยนำพาให้ก้าวไกลธรรมะคือยานวิเศษอันเลิศล้นธรรมะคือเครื่องพ้นจากทุกข์ในสงสารธรรมะคือเครื่องพ้นจากหมู่มารธรรมะคืออาหารของจิตใจ ธรรมะเป็นอาหารของจิตใจพวกเราทุกคนทุกท่านได้มาเห็นแล้วก็ได้น้อมเอาไปพินิจพิจารณาให้เกิดเป็นสติเป็นปัญญาโอหนอชีวิตของเราตั้งแต่บัดนี้ไปเราจะเป็นผู้ไม่ประมาทไม่ประมาทเพราะคนประมาทเปรียบเสมือนบุคคลที่ตายแล้ว คือตายจากคุณงามความดีตายจากบุญจากกุศลนั่นเองเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังได้เห็นสักขีพยานอันแน่ชัดจริงแท้ว่าโอ๋หนอความตายมีแน่นอนเพียงแต่จะตายช้าหรือตายไวเพียงเท่านั้น เราทั้งหลายเมื่อรู้แล้วก็ไม่ประมาทชีวิตของเราทุกคนทุกท่านที่ได้มานี้ท่านก็เปรียบเสมือนเป็นโรงละครที่เราได้เล่นได้ แสดงตามบทตามบาทเกิดขึ้นตั้งอยู่คำว่าตั้งอยู่นั้นเราทั้งหลายก็ได้แสดงกันไปตามบทตามบาท ดังนักปราชญ์ที่ท่านประพันธ์เป็นคำกลอนว่า อันโลกเหล่านี้เปรียบเหมือนโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำทำทีท่าตามลีลาของบ ละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีล้างมีลักมีจากมีจรพอจบละครชีวิตก็ลา อันวักตอนละครชีวิตเป็นสิ่งน่าคิดนะท่านเจ้าขา กว่าฉากจะปิดชีวิตจะลาต้องทรมานกับเหล็กประมาณกันเหลือประมาณ มิใช่เทวาจะมาอุ้มสมมิใช่พระพรหมจะมาเสกสรร มิใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจันทร์จะยากดีมีจนก็สุดแต่วิถี กฎแห่งกรรมทำดีก็ได้ดีทำชั่วแล้วก็มีแต่เลวทราม หากทำชั่วก็พาตัวตกต่ำถึงมีหน้าก็ต้องคว่ำเหมือนหอยโข่งหอยแครงนี่คือนักปราชญ์ท่านได้ประพันธ์ให้เราได้เห็นว่าลีลาการดำรงชีวิตของเราที่ผ่านมาก็เป็นไปเหมือนบทละครที่ได้ขีดเขียนไว้ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราต้องมีความ ตายเป็นธรรมดาจึงได้ต้องได้ไข้ควรพินิจพิจารณาให้ดีว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปชีวิตของเราควรเป็นไปอย่างไร เป็นไปด้วยความมีศีลมีธรรมที่เราได้มาเข้าวัดฟังธรรมอย่างน้อยก็ได้เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจของเราให้ไม่เกิดความประมาทตามคำพระดำรัสขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาว่าขยวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เราทั้งหลายควรยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงความ พร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนี่คือเป็นพระดำรัสพระวาจาที่พระบรมศาสดาท่านได้เตือนพวกเราทั้งหลาย อย่าได้ประมาทในชีวิตนะชีวิตตั้งแต่บัดนี้ที่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้เรารู้แล้วแต่ชีวิตตั้งแต่นี้จนถึงลมหายใจสุดท้ายเราไม่รู้ว่าจะเป็นไปอย่างไรจึงควรที่จะดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาทเอาศีลเอาธรรมเข้ามาบำรุงรักษาจิตใจเป็นอาหารใจของเราอยู่ทุกวี่ทุกวันวันนี้เราก็ได้สั่งสมบุญกุศลบุญกุศลนี้ท่านบอกว่าเป็นเปรียบเสมือนเงาคอยติดตามตัวของเรา บุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างลากีปลอดโพยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใส แม้นชีพลับดับล่วงไปบุญส่งให้ถึงสวรรค์ชั้นสุขาวดีเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงช่วยโปรดอภิบาลปกปักรักษาท่านศรัทธ สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านเทอญ